สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับการรีวิวกิจกรรมประจำวันที่15เฮ้ย14ดิวันที่14กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครมาใหม่นะครับ นั่นก็คือจิฮิโร่วันวาเลนไทน์แล้วนะครับ <coughs> จะมีวาเลนไทน์จิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับ ก็คือ <coughs> โอกาส 100% ที่จะเพิ่มค่าทาง 250%วาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ skill เบิ้ล3ครั้ง 95% ไปยังพื้นที่ในแถวเดียวกันนะครับ ส่วนวาเลนไทน์จิฮิโร่คือ มืดสร้าง3หลังโอกาส 33% ไปจุดสตาร์ทเพิ่ม 2% เมื่อไม่แสดงผลนะครับ skill เมื่อผ่านจุดสตาร์ทโอกาส 80% เพิ่มค่ามันทั้ง1พื้นที่4เท่านะครับ ก็ ส่วนไอมาฮิโร่ไอจิฮิโร่นะหาจากการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ นี่นะหาจากการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ เชิญกันเลยนะครับ การเชิญเพื่อนนะ แล้วก็ผมก็จะรีวิวกิจกรรมของเกมเศรษฐีญี่ปุ่นด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รีวิวเกมเศรษฐีญี่ปุ่นด้วยนะ ส่วน10ครั้งก็ได้ GS ส่วน30คนก็ได้เป็นวาเลนไทน์จีฮิโร่เลยนะครับ แต่มาฮิโร่นี่หายากอยู่นะมาฮิโร่ มาฮิโร่คือต้องสะสมอัลบั้มจากการสุ่มแจ็คพอตนะครับ ก็ GM ก็ยังปราณีให้เป็นการสุ่มแจ็คพอตนะ ไม่ใช่เปิดแพ็คนะครับ ไม่รู้เซิร์ฟญี่ปุ่นก็คงจะเป็นแบบนี้นะ พอครบ30คนเราก็จะได้ฮาโลวีนแล้วก็จะมีเพชรรางวัลล็อกอินด้วยนะ214เพชรมั้งรู้สึกนะ ไม่รู้ป่ะคิดตังค์หรอก ไม่รู้หาจากแพ็คได้หรือเปล่า ขั้นแรกก็ไปสุ่มแจ็คพอตกันดีกว่าเนาะขั้นแรก ส่งใบทองจะได้เพชร1เม็ดมั้งใช่ป่ะ ใช่ไหม ได้2เม็ดนะ ก็ละ อีเวนต์จะอัพนี่ช้ามากเลยอัพช้ามาก อัพเลยประมาณเกือบตอนนี้ มันเกือบจะ4โมงแล้ว3:40อัพอีเวนต์ช้ามากวันนี้ ครบยังวะเนี่ย โอเคครบละไปชวน อีเวนต์นี้ก็ไม่รู้ว่ายากหรือเปล่าแต่ต้องสะสมไอ้พวกเนี้ย คือนี่เราได้ทุกคนอยู่แล้วต้องสะสมไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ไอ้พวกเนี้ย คือเราต้องสะสมไอ้เนี้ย ให้ครบต้องสะสมไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อย่างละ5 อัน ต้องสะสม15 อันนะ ไม่รู้แจ็คพอตกี่เพชรนะโอ้โห10 เพชร มีความยากครับจังหวะนี้ไป ดูดิมันออกยากอยู่นะเว้ยอีเวนต์เนี้ย ได้มาอันหนึ่งได้ถ้วยมาแล้ว เราได้ถ้วยมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าไหนหายากสุดนะเราได้ถ้วยมาหนึ่งอันละ ถ้วยนี่คืออันนี้ปะ อ๋อถ้วยคืออันนี้อ๋อชีวิต มีความยากอยู่แล้วจังหวะนี้ มีความยากแล้ว อ่ะสุ่มไปเลยก็แล้วกันเนาะ ชุบ ได้เพชร10นะครับ เป็นการ โอ้ได้ถ้วยอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันหายากอยู่นะไม่เล่นปะเนี่ยไม่ได้ของอีเวนต์เลยนะ อู้มาเอ้ยมีตัว S บวกเหรอ จุ๊บโอ้มาม่าอีกแล้ว ผมอิ่มแล้วครับ GM 10 เพชรนุ้ยไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้ใจดีโอ้ใจดีกับผมหน่อย ได้ที่คาดผมมาละโอ้โหขอจะได้อันหนึ่ง ใช่ไหมโอ้ไม่อยากได้เอสเลยได้ป่ะ โอ้ได้ช็อกโกแลตมาแล้วเว้ย มา โอ้ได้ถ้วยแล้ว ถ้วยนี่ไว้แลกของแจ็คพอตนะถ้วย โอเคสุ่มไปทั้งหมดนะครับ หาโคตรยากเลยนะ คือถ้วยเนี่ยแลกจากการแจ็คพอตดูดีสุดแล้วสำหรับถ้วยนะ ก็ไปรับการ์ดกันดีกว่านะ ก็ส่วน จุดกับอีเวนต์ละน่าจะยากอยู่อีเวนต์นี้ไม่ง่ายอีเวนต์นี้ ไม่รู้เปิดจากแพ็คให้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห แต่คงจะยากอ่ะ ตามมันเขาคง ถ้าเกิดพวกอีเวนต์ไม่เขียนเปิดจากแพ็คแล้วแต่มันโคตรยากอะ คือต้องหา15 อันนะเว้ยมันไม่ใช่แบบโมหมูนะ15 อันนะ มีอะไรเยอะแยะเลยวะอ่ะรับอันนี้ก่อนกล่องสมบัติ ชุบ ชุบไอ้นี่ได้ทุกคนอยู่แล้วล่ะอ่ะ ชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้น ได้มาแล้ว วาเลนไทน์ รู้สึกการ์ดจะเต็มแล้วนะ โอเค รู้สึกหนักใจมากเพราะมันดูจะได้ยากมาก ไม่ดีอะต่อไหมอ่ะต่อก็แล้วกันเนาะไหนกัน อันนี้ไม่ได้แลกไป เหมือนเคยไม่มี อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมเด๊ะเลย ก็สิ่งที่น่าแลกก็คือน่าจะเป็น GS หน้าแรกนะตั้ง10ชิ้นโคตรคุ้มเลยนะ GS อะ ใครที่พอมีเพชรก็แลก GS จะคุ้มกว่าตั้งแต่10ชิ้นเนาะ ก็สุ่มต่อกันแล้วกันนะ ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดไปโอ้ได้ถ้วยอีกแล้ว จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เฮ้ยพักก่อนพักก่อนพักก่อน ทำไมถ้วยมันมาบ่อยจังวะ แพ็กม่วงถ้วยมันออกง่ายสุดป่ะ โอ้โหมีความ โอ้มาม่าอีกแล้วพี่เนาะถ้วยอีกแล้ว ถ้วยนี่มันแลกอะไรไม่ค่อยได้นะถ้วยต้องแลก โอ้อยู่ไหนวะที่ที่คาดผมมาที่คาดผม ที่คาดผมมา10 เมตรมา ถ้วยอีกแล้ว เย็นนี้ก็ถึงจะดูยากแต่มันก็ไม่ได้ยากจนแบบเกินไปนะ ถือว่าระดับหนึ่งก็ถือว่าโหดระดับหนึ่งนะตัวเนี้ย มันวาร์ปตั้ง50เลยนะโว้ยมันโหดนะ ถ้ามี buff อีกนี่ยิ่งโคตรโหดเลย ยังไม่มานะ ปะแล้วก็ ตัวนี้ไม่มี buff นะตัวธรรมดา อัพไปเล่นก็ได้เนาะไหนก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วอัพไปเล่นก็ได้ ทองเหลืออยู่6 ล้าน จัดก็ไปยัดไปก่อน ไป น่ารักที่สุดไม่ติด แล้วก็ สุ่มทีเดียวเนาะ ยากโคตรโคตรอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้ โอเคแล้วก็อีสานอีเวนต์นี้ก็ดูจากแววแล้วก็ มีความลำบากนิดนึงนะครับผมไม่นิดเลยล่ะ ใช้คำว่านิดนี่ผิดนะ ถึงกับ โอ้มีความลำบากครับอีเวนต์นี้ใครบอกง่ายวะ โอ้ย โอ้ยมีความได้หาจากแพ็กเอสได้ป่ะ มันคงออกยากเราจะแพ็กเอสอ่ะ มีการ์ดเอสตั้งกี่ใบวะโลกเนี้ย ของสูบเพชรมาหมดไป400แล้วเนี่ย ตัวสูบเพชรใหม่ละ ยังพอได้ของคืนได้ที่ได้ถ้วยได้ของคืนอยู่นะเว้ยก็ดีอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปไม่เอาละ เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะเกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะเพราะว่าคือมันมีจี้สุดฮิตจี้เก่าๆมาแจกทุกอีเวนต์เลยนะที่มันเป็นการ์ดจี้เป็นแพ็กการ์ดก็เหมือนกัน มันใจดีอยู่นะ แต่ที่ยากคือซิงจี้นี่มันยากมาก เราไม่มีจี้ตีแล้วโหแต่ทองอีเวนต์แต่ทองนี่ แจกง่ายเปิดแพ็กมีโอกาสได้100,000ประมาณเนี้ย โอ้แต่ใช้ทองได้เร็วมากเพราะอีเวนต์จี้มันนี่ไม่ลดราคาให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะโคตรโหดเลย จะเล่นเซิร์ฟไทยจนติดจะรู้ว่า มันใจดีนะ GM อะ ความโหดดีก็ไม่ต่างกันหรอกงานแจกจี้มันไม่ต่างกันหรอก ว่าเราจะได้เพชรคืนเท่าไหร่นะสุ่มไป400นะ แพ็กการ์ดแจ็คพอตแจกโอเคนะ ไม่ทุเรศ
น้องจะกินอะไรไหมเย็นนี้บอกพี่
ยังยิงไม่ออก
ได้ยินเมื่อวานได้ยินว่า พี่บอกว่าพี่จะซื้อมาไม่ใช่หรอ
เออ
ได้ยินแบบนี้นะเมื่อวานบอกเขาบอกว่าเขาจะซื้อมา
วันนี้กินนะ
พี่ไม่ได้ก็โจ๊ก
กินโจ๊กที่บ้านหรือว่าให้แม่เธอซื้อมา โจ๊ก
พี่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็
ใส่หมูใส่ปลา
พี่ก็เข้าตู้ให้ก็ได้แต่ว่าเขาจะซื้อมาหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจหมอเขาบอก
ตู้ก็ทำไปที่ไม่ได้ซื้อ
หมอเขาบอกพี่เขาบอกว่า
มาต่อกันนะ
เย็นนี้พี่จะซื้ ฟังหน่อยแบบนี้นะ นี่ก็พี่ชอบพูดละกันเนาะ
โอเค สุดแล้วเนาะ ไป เปิดกันดีกว่า
ทองคูเซเฟกคูกิ
กูกิเหรอ โอ้โห มีหมดแล้วเหรอ
มีความยากนะอีเวนต์นี้ มีความยาก ไม่เคยง่ายหรอกอีเวนต์นี้ อีเวนต์เกมเศรษฐีได้มันได้แต่ถ้วยเนาะ ถ้วยนี่ออกโคตรง่ายเลย แต่เป็นอยู่ในการ์ดอีที่สุด โอเค น้ำนมไซมอนเคนะครับ ได้ถ้วยละ
เป็นใบชาไปขาย หอมเลยพวกนี้ยังไม่รู้จัก
มันก็แลกของได้นะ โอเค ก็ถูๆไถๆกันไป จะ400เพชรได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ลำบาก น่าจะได้ทุน ไม่ได้ทุน โอ้ ได้การคิดตัน แล้วสิ่งที่หายากที่สุดคืออะไรนะครับ
ก็บอกไม่หาเรื่องปวดหัวเนี่ย
ที่คาดผมนี่ดูหาง่ายสุดอะที่คาดผมนี่ดู โอ้ยกดสุ่มไปทำไมวะเนี่ย จะบ้าตาย อีกเวรกรรม โอเคนะ คือตอนนี้ ใช้สามอัน สามอันต่อหนึ่งแบบ ขาดเยอะว่ะ รับเพชรมาก่อนอะ เจอครัวแรกเลยคุ้มสุดว่ะ โอ้โห 30เพชรละลายหายไปอย่างง่ายดาย มาม่า ทำไมมันของมันห่วยจังวะ ขอตัวอักษรขอยาวๆได้เปล่า มาม่าอีกแล้ว โอ้มาม่าสามอันติดบ้าไปแล้ว โอ้ไม่เอาจะเอา10เพชรมันโหดนะเว้ย10เพชรอะ เอาที่คาดผมมารัวๆมา ครบยังมาที่คาดผม ถ้วยอะถ้วยก็มาอะ ถ้วยอีกแล้ว โอ้ยมาม่า อืสุ่มไปโคตรเยอะ อ่ะลองเปิดนี้สักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ แจ็คพอตแบ็กการ์ดไป โคตรหายาก โอ้โหไม่หายไปตกใจหมดอุตส่าห์เอา มีความหายาก เหลือไว้สัก200ก็แล้วกัน อากาศจะไม่มาก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรว่ามันหาได้หรือเปล่าได้จากแบ็คการ์ดก็ไม่รู้นะครับ น่าจะง่ายขึ้นเยอะเลย ผมว่าผมยังไม่ได้หรอกนี่ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วไปเลื่อนมันนานๆอ๋ออันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อมันมีที่คาดผม2อันโอ้โห จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ